ครับยาสีฟันของเราก็มีครับผมไม่อยากเปรียบเทียบว่าดีกว่าที่ไหนครับแล้วตอนนี้ผมกำลังให้โรงงานทำสูตรสองเพราะสูตรนี้เด็กเล็กๆแปลงไม่ได้ครับเผ็ดครับมีสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นชะเอมเปปเปอร์มินต์กานพลูผมกล้าท้านะครับใครที่มีปัญหาเรื่องฟันโยกฟันกรอนเหงือกบวมเหงือกอักเสบมีปัญหาเรื่องปวดฟันนะครับตัวนี้ผมมั่นใจนะครับลองเอาไปใช้ดูผงซักฟอกของเราก็มีเข้ามาแล้ว วันที่เจ้าของโรงงานมาสาธิตแช่ไว้ทำไมไม่บูดไม่เปรี้ยวซิ่นไม่ขึ้นสนิมตากไว้ในที่ร่มทำไมไม่อับไม่เหม็นนะครับ โอเคนะครับกาแฟของเราก็มีครับแล้วก็ขอยืนยันอีกเหมือนกันนะครับกาแฟของเราคือกาแฟธรรมดา three in one ครับมีกาแฟมีครีมมีน้ำตาลนะครับใครที่นกเขาไม่ขันการันตีไม่ขันเหมือนเดิมแต่ใครที่น้ำหนักเยอะๆเหมือนเดิมครับกินกาแฟให้เป็นกาแฟดีครับ วันก่อนเหมือนที่บอกนะครับ มีบริษัทหนึ่งมานำเสนอผมกาแฟนกเขาขันเห็นขันอยู่ได้หกเดือนบริษัทก็เจ๊งสมาชิกก็พัง เห็นไหมครับ ของเราคือกาแฟธรรมดานะครับในอนาคตอันใกล้นะครับตอนนี้โลชั่นกำลังจะออกแป้งเด็กกำลังจะออกทุกอย่างเนี่ยครับกำลังจะออกแล้วผมจะดู เราไปชวนเพื่อนเพื่อนมาชวนเรา มาทำธุรกิจบริษัทธนาธร คนเหล่านั้นรู้แล้วรู้เยอะผมจะดูนะครับ ในความเป็นจริงนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาผมเปิดสองคูหาเล็กๆที่บางบ่อเจ็ดเดือนพวกเราแน่นเอียด ก็ขยับขยายมาที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่ เนี่ยผมบรรยายเสร็จผมต้องไปชลบุรีเพื่อเตรียมการขยายสาขาที่สามที่ชลบุรีต่อในอนาคตอันใกล้ผมบอกได้เลยครับในความเป็นจริงเราตามเขาไม่ทันแน่นะครับเซเว่นเปิดที่ไหนผมเปิดที่นั่น แล้วผมจะดูไอ้คนที่รู้เยอะอ่ารู้แล้วธุรกิจแบบนี้เหมือนแอมเวย์ทิฟฟานี่ต้องเป็นแม่ค้าขายของต้องเป็นลูกโซ่คนเหล่านั้นยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมในการซื้อของ ยังเข็นรถเข็นเข้าห้างยังหยิบตะกร้าไปซื้อสบู่ผงซักฟอกเซเว่นกับอีกคนหนึ่งมาซื้อที่บริษัทเราผมจะดูว่าใครจะจนใครจะรวยกว่ากัน ผมคุยเรื่องจริงครับ ลองดูสิครับสองคนพี่น้องสองคนเพื่อนเนี่ยไอ้เพื่อนคนที่หนึ่งมันรู้เยอะมันไปซื้อเซเว่นอยู่ตลอดปีตลอดชาติกับอีกคนหนึ่งมาซื้อบริษัทเราผมจะดูว่าใครจะจนใครจะรวยกว่ากันไม่เชื่อลองเปรียบเทียบลองจดไว้ได้เลยตั้งแต่วันนี้ โอเคไหมครับอ่ะทีนี้มาคุยแน่ของธุรกิจบ้าง ก่อนอื่นนะครับคิดแบบนักธุรกิจคิดแบบลูกจ้างคิดต่างกันโดยสิ้นเชิง คิดแบบลูกจ้างเอาความรู้เอาแรงกายไปแลกกับเงินครับ แต่ถ้าคิดแบบนักธุรกิจย่อมมีการลงทุนครับ เปิดร้านขายเสื้อผ้าต้องลงทุนไหมครับ เช่นเดียวกัน ทำธุรกิจร่วมกับบริษัทธนาธรย่อมมีการลงทุนครับหนึ่งมีการสมัครสมาชิกสองร้อยบาทในขณะที่เราสมัครสมาชิกเราก็จะได้สิทธิส่วนลดในเรื่องของสมาชิกนะครับแล้วเราจะมีรหัสสมาชิกเป็นวงกลมชื่อเราอยู่ในคอมพิวเตอร์เป็นแบบนี้สามารถตรวจสอบได้ในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ กติกาข้อที่หนึ่ง ใครมองไม่เห็นอะไรที่นี่ขอร้องห้ามสมัครเด็ดขาดผมเสียชื่อครับ อย่าสมัครเด็ดขาดนะครับ แม่ค้าขายส้มตำตำกันหลายครกกว่าจะได้สองร้อย มอเตอร์ไซค์รับจ้างวิ่งกันหลายเที่ยว คนทำงานประจำทำกันหลายชั่วโมงกว่าจะได้สองร้อยมองไม่เห็นอะไรที่นี่เก็บตังค์ไว้ซื้อข้าวสารซื้อนมให้ลูกเหรอครับ เดี๋ยวเกิดเจ๊งขึ้นมาผมบาป แม่ขายที่หนูเหอะหลวมตัวไปฟังอาจารย์วิจัยบรรยายมาหนูเจ๊งจากบริษัทธนาธรเรียบร้อยแล้วแม่ช่วยขายที่หนูด่วนเจ๊งเท่าไหร่แล้วลูกสองร้อยเดี๋ยวต้องขายที่ผมบาปครับ และที่สำคัญสมัครเพราะเกรงใจคนที่ชวนมา อย่าสมัครครับ บริษัทเสียหายครับ สมัครเกรงใจผู้แนะนำทิ้งไว้สามเดือนตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย สมาชิกของเรามีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น วันหนึ่งสมาชิกของเราไปคุยกันกับเพื่อน เราอยู่ในเหตุการณ์หลุดคำพูดออกมาอ๋อธนาธรเหรอพี่สมัครไปแล้วสามเดือนไม่เห็นได้อะไรแทนที่ตัวเองไม่รวยคำพูดของเรายังจะไปขวางกั้นความร่ำรวยคนอื่นอีกครับ วันที่นี่ผมพูดชัดเจนมองไม่เห็นอะไรที่นี่อย่าสมัครครับ แต่ถ้าคิดแบบนักธุรกิจ เปิดร้านขายส้มตำครกละสามสองร้อยพอหรือเปล่า กติกาข้อที่สองครับ ในชีวิตนี้ไม่คิดที่จะซื้อของพวกนี้กินใช้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวอย่าทำครับ กาแฟปลูกเองคั่วเองบดเองตำเอง ถ้วยถังกะละมังหม้อให้สามีไปขนขี้เถ้าแกลบจากสุพรรณอยุธยามาล้าง แต่ถ้าจำเป็นต้องซื้อถามตัวเองหน่อยทุกวันนี้ซื้อที่ไหนล่ะครับ ซื้อโลตัสโลตัสรวยใช่ไหม ซื้อเซเว่นเซเว่นรวยใช่ไหมตัวเรายิ่งซื้อยิ่งจนใช่ไหมล่ะเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า ผมมั่นใจในเรื่องคุณภาพในเรื่องราคาครับ สินค้าของเราทุกตัวจะมีตัวเลขสามตัว สบู่ถูตัวราคาเก้าสิบบาท ทันทีที่เราสมัครสมาชิกจะซื้อได้ในราคาหกสิบห้าจะมีคะแนนเกิดขึ้นสิบห้าคะแนน ตัวคะแนนตัวนี้ครับทำให้เรามีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนในอนาคต น้ำว่านหางจระเข้ราคาทั่วไปเก้าร้อยแปดสิบบาท ราคาสมาชิกเจ็ดร้อยห้าสิบจะมีคะแนนเกิดขึ้นห้าร้อยคะแนน บริษัทไม่ได้บังคับซื้อครับ ให้เราซื้อแล้วสะสมคะแนนนานเท่าไหร่ก็ได้ เมื่อไรก็ตามที่ครบห้าร้อยคะแนน บริษัทจะแต่งตั้งเป็นตำแหน่งทางธุรกิจตำแหน่งแรกที่เรียกว่าไพลิน ไม่ใช่กำนันอบตผู้จัดการไม่ใช่นะครับ ไพลินนะครับ แล้วเราก็มีสิทธิ์รับรายได้ กติกาข้อที่สามเราซื้อไปกินไปใช้ดีไหม คุ้มไหม ไม่ดีไม่คุ้มเลิกโยนทิ้งไม่ต้องคบกับที่นี่คุยตรงประเด็นครับ แต่ถ้าดีคุ้ม บอกต่อคนที่คิดเหมือนเราให้ได้อย่างน้อยสักสองคนครับ เอาคนที่คิดเหมือนเราให้ได้อย่างน้อยสักสองคน แบ่งตัวเราออกเป็นสองทีมซ้ายกับขวา แนะนำเพื่อนนายกมาต่อด้านซ้ายหนึ่งคน นายขอมาต่อไว้ด้านขวาหนึ่งคน แต่ถ้าในชีวิตนี้คบเพื่อนเพื่อนคบไม่ถึงสองคนอย่าทำอีกนะครับ เป็นมนุษย์รู ตื่นเช้าเข้าออฟฟิศตอนเที่ยงกินข้าวไม่คุยกับใครเลย ตอนเย็นมุดเข้ารูดูทีวีอย่างเดียว ถ้าจะแต่งงานมีญาติแค่สี่คนพ่อแม่เจ้าบ่าวสองเจ้าสาวสองพระก็ไม่ต้องนิมนต์เพื่อนบ้านก็ไม่ต้องเลี้ยง เจ็บไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลสามวันเจ็ดวันเหลือเชื่อโรงพยาบาลประทับตาคนไข้อนาถาเพราะไม่มีญาติไปเยี่ยมแม้แต่คนเดียว แต่ถ้าใครมีครบสามกติกา ผมมั่นใจครับเดือนละแสนเป็นไปได้ทุกคนจะช้าหรือเร็วอยู่ที่อยู่ที่เราครับ เพราะวันนี้เริ่มต้นครับลองทำการบ้านดูครับเรารู้จักใครบ้าง เราลองจดรายชื่อคนที่เรารู้จักดูครับ เริ่มต้นจากคนใกล้ชิดนะครับ ญาติฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พี่ป้าน้าอาพี่ชายพี่สาวพี่เขยพี่สะใภ้บ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อนสมัยเรียนอนุบาลประถมมัธยมครูบาอาจารย์ที่ทำงานใหม่ที่ทำงานเก่าไฟฟ้าประปามอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยร้านเสริมสวยทำผมทำเล็บอยู่เป็นประจำภรรยาใหม่ภรรยาเก่าแฟนใหม่แฟนเก่ากิ๊กใหม่กิ๊กเก่าจดให้หมดผมมั่นใจว่าแต่ละคนจดได้เป็นร้อยแต่ขอร้องนะครับแฟนใหม่กับแฟนเก่าชวนมาคนละวันนะ มาวันนี้วันแรกใช่ไหมครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์หน้าผมให้เวลาเจ็ดวันจดรายชื่อคนที่เรารู้จักมาส่งผมสักร้อยรายชื่อถ้าหาได้ครบรับไปเลยหนึ่งแสนคิดว่าพอจะหาได้ไหมครับ ขอต่อสักสองร้อยใช่ไหม แต่ขอร้องนะครับรายชื่อที่เขาเขียนติดอยู่ที่กำแพงวัดอย่าไปจดมาอีกเลย โอเคไหมเพราะผมมั่นใจครับว่าแต่ละคนจดรายชื่อคนที่รู้จักญาติพี่น้องได้เป็นร้อยประเด็น ฟังให้ดีนะครับ วันนี้ถ้าเราเป็นชาวสวน เข้าสวนมะม่วงจะเก็บมะม่วงไปขายตลาดพรุ่งนี้มะม่วงเน่าเก็บไหมครับ มันเช่นเดียวกันครับรายชื่อเน่าไม่ต้องชวนมาครับรำคาญครับ ผมคุยเรื่องจริงครับ รายชื่อเน่าไม่ต้องชวนมาครับคนที่จะชวนมาต้องมีคุณสมบัติห้าข้อดังต่อไปนี้ หนึ่งคนคนนั้นต้องเป็นคนคิดใหญ่อยากร่ำอยากรวยครับมีความใฝ่ฝันทะเยอทะยานมองเห็นอนาคตอยากสร้างเนื้อสร้างตัวครับดูแววตาก็รู้ครับเพราะหลายคนหายใจทิ้งไปวันๆขอนไม้ลอยน้ำเรื่อยๆไปเรียนๆในชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะใฝ่ฝันอยากร่ำอยากรวยกับเขาเลยพี่มารวยด้วยกันดีไหมพี่ไม่เอาเศรษฐกิจพอเพียงตอนนี้พี่ก็พอแล้วแต่เท่าที่รู้มาพี่ไม่อยากรวยแต่ทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเห็นพี่ไปขูดต้นไม้จนต้นไม้ร้องไห้แล้วร้องไห้อีกไม่อยากรวยแต่ซื้อหวยทุกงวด สองคนคนนั้นต้องเป็นคนขยันกว่าคนปกติสองถึงห้าเท่าหนักเอาเบาสู้ทำงานเอาจริงเอาจังครับ ประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อประเภทนี้ไม่ต้องชวนมาครับสามคนคนนั้นต้องเป็นคนมีความรักครับรักใครมั่งไม่ใช่รักแบบชู้สาวมีเมียเยอะไม่ใช่ครับหลายคนทำงานประจำทำโอแล้วทำโออีกรักแม่มากแม่อยู่ต่างจังหวัดยากจนมากเก็บหอมรอมริบส่งให้แม่เดือนแปดร้อยห้าร้อยทุกเดือนบางคนเป็นพี่สาวพี่ชายคนโตรักน้องมากตัวเองอดไม่เป็นไรแต่เปิดเทอมน้องต้องได้เรียนบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกไปโรงเรียนอยากให้ลูกมีโรงเรียนมีสถานศึกษาดีๆมีอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้ารองเท้าใหม่ไม่อยากให้ลูกน้อยหน้ากว่าใครรักลูกบางคนรักครอบครัวอยากสร้างเนื้อสร้างตัวมีรถมีบ้าน และที่สำคัญข้อที่สี่นะครับขออภัยด้วยผมพูดเหมือนกันทุกรอบนะครับต้องเป็นคนดีเท่านั้น ค้ายาบ้ายาเสพติดติดการพนันนอมแมมสัมมาเลเทมอมอหัวราน้ำนอนกลางถนนประเภทนี้ไม่ต้องชวนมาครับมะม่วงเน่าโยนทิ้ง ผมสอนคณิตศาสตร์หัวหน้าฝ่ายปกครองอยู่หลายปีครับ ชื่นชมนักศึกษาหลายคนมาทำรายได้เสริมระหว่างเรียนเพราะส่องเรดาร์ออกไปข้างนอกมีนักศึกษาจำนวนไม่น้อยครับนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เล่นเกมกดเล่นเว็บโป้หัวไม่ขึ้นบางคนพ่อแม่ตกนรกทั้งเป็นลูกสาวอุ้มท้องกลับบ้านไม่มีพ่อลูกชายติดยาเสพติดขับรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งไปยิงตำรวจยกพวกตีกันประเภทนั้นมะม่วงเน่าโยนทิ้งครับชีวิตเขา และข้อสุดท้าย คนคนนั้นครับต้องคนมีสติสัมปชัญญะมีอำนาจตัดสินใจได้ด้วยตัวเองคิดเป็นครับ หลายคนพูดแนะนำถามพี่สมัครเริ่มต้นวันนี้ด้วยกันเลยไหมขอคิดดูก่อนขอปรึกษาดูก่อนปรึกษาใครพี่ลูกลูกอายุเท่าไหร่พี่สามขวบอืม นี่ไงครับเอาคนที่คิดเป็นเข้ามา คัดรายชื่อเป็นร้อยมะม่วงเน่าโยนทิ้งเอาคนที่เรารักเขาเขารักเราห้าคนสิบคนพอแล้วครับ